อ่าสวัสดีครับ วันนี้ TF BY J Channel นะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ วันนี้วันที่ สี่ เดือน สี่ นะครับ หกเจ็ด นะครับ เราจะมาอัปเดตร้าน TFBYJ ร้านใหม่กันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้าง ตอนนี้ตู้ฝากฝั่งนี้เต็มหมดแล้วนะครับ หลังเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูตู้รถก่อนนะครับ ตู้โมเดลรถจาก ทาแม็ก นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้าย นะครับ จัดโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นรถโมเดลจาก ทาแม็ก แล้วก็ คะเค้ากันไปนะครับ จะมีพวก Speed Weapon นะครับ เอ้ย Street Warrior แล้วก็ Street เอ่อ Street Warrior แล้วก็อะไรอีกวะ นะครับ มันจะคะอยู่สองตู้นะครับ ลองดูนะครับ ผมไม่ได้อัปเดตนานมากครับ วันนี้ว่างละนะครับ อ่า สองตู้นี้ครับ ตู้หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดร้านใหม่ที่ผมอยู่นะครับ จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็น บี เอ็ม ซี นะครับ บี เอ็ม ซี ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้าย ตู้เจ็ดและแปดนะครับ ต่อมาจะเป็นงานรวมๆนะครับ ตู้หมายเลขห้าและหมายเลขหกหน้าร้านนะครับ ตู้นี้ <coughs> ลดจากป้ายนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด on top ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นงานรวมๆ งานมั่วๆเหมือนเดิมนะครับ งานรวมๆมั่วๆ <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสีย นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะครับ ต่อมาตู้ หมายเลขสี่ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานแบบอาร์ตอาร์ตนะครับ อิเล็กเคขะ แล้วก็มีดราก้อนบอลด้วย นะครับ มีดราก้อนบอลด้วย กำลังฮิต ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากป้าย อ่า ประกาศนิดนึงครับ หลังคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์ทางร้าน ที เอฟ บาย เจ ไม่หยุดนะครับ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้หมายเลขสามนะครับ หน้าร้านนะครับ ลองดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีพวกดิจิมอนด้วยนะครับ ดิจิมอนเบเบดเก่านะครับ เบเบดเก่า โปเกมอนนะครับ งานเหมือนการ์ดแบบเหมือนไพ่นะครับ Star Wars งานอาร์ต อ่า ดราก้อนบอลนะครับ งานแพ็ค <coughs> งานแผงนะครับ งานแผง แล้วก็ อ่า แบบิก นะครับ แบบิกก็มีนะครับ ลองดู ต่อมาตู้หมายเลขสองโอ้โหตู้นี้เหมือนเดิมนะครับแน่นๆนะครับ ซอฟดองงานวัดญี่ปุ่นนะครับ งานเก่านะครับของแท้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ นี่ชั้นนี้จะเป็นก็อดซิลล่านะครับกำลังมาก็อดซิลล่าแล้วก็ตัวใหญ่เป็นงานอาร์ตซิมสัน ก็อดซิลล่าตกตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมาเลือกได้ นะครับเป็นสวมนิ้วก็อดซิลล่าตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หน้ากากเสือครับเป็นโททัศน์ แต่เป็นเหมือนกรอบรูปนะ นะครับแล้วก็ของเล่นแมคโดนัลล์เป็นแบบิก อ่าแล้วก็เกมดราก้อนบอลโหอันนี้เพิ่งเคยเห็นเว้ย เหมือนชุดเกาะเลยนะครับหมายเลขสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดเอ้ย อ่าสิบหกเอ้ยสิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหมสิบหก สิบแปด นะครับ ต่อมาตู้หมายเลขหนึ่งไปแบบรวดเร็วครับตอนนี้ตู้ที่ร้านทั้งสองร้านหนึ่งร้อยยี่สิบใบเราช้าไม่ได้ นะครับ อันนี้จะเป็นเซนไตนะครับ อ่าเซนไตงานเก่านะครับคะเข้ากันไป นะครับคะเข้ากันไป นี่ครับ ใครดูแล้วแคปภาพไว้นะครับ inbox มาถามได้นะครับ ล็อกแมนนะครับ คาโลโบ นะครับนี่นะครับ โอ้งานแพ็คเลยนะครับ งานแพ็คเลย งานโบราณเลยพันเก้าสวยๆนะแล้วก็ เอส อาร์ ซี นะครับเป็นพวก เอส อาร์ ซี แล้วก็ดอยอ่ามีดอยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกเซนไตนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้แปดตู้หน้าร้านนะครับ ตอนนี้ร้านเราจะแบ่งเป็นซอยเข้าไปแล้วนะครับเราจัดใหม่เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้มาดูตู้พี่พีทหน่อย พี่พีทคนดังนะครับกินเพจกินกับพีทนะครับพี่พีทเอา สวมนิ้วโปเกมอนมาขายนะครับตัวละสามสิบห้าบาทสามตัวร้อย นะครับตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ ไม่ได้พี่พีทอีทแหลกนะครับพี่พีทกินกับพีทนะครับเป็น หนึ่งในคณะกรรมการนะครับไอออนเชฟนะเชฟกระทะเหล็กนะครับอ่านี่ของพี่พีทนะ ครับ เขาแบ่งตามโทนเลยนะเขียว <laughs> น้ำน้ำตาลเอาไว้ล่ะน้ำ ฟ้าก็จะเป็นน้ำใช่ไหม อ่า สามตัวร้อยอ่ะพูดง่ายๆสามตัวร้อยนะครับสามตัวร้อย นี่ นะครับ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายรวมๆไปก่อนนะครับ ลองดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อ่าลองดูก่อน อันนี้ เอส เอ็ม พี ก็มีนะนะครับ เอส เอ็ม พี Super Mini Par นะครับ มี นะครับ อ่า Marvel Legends นะครับ เอส อาร์ อะไรวะ อ่า อะไรอ่ะ Figuarts เออแล้วก็งานมาเฟกงานทีซีโร่โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยดราก้อนบอลนะ นะครับตัวใหญ่ๆ กล่องสุ่มนะครับ ซึ่งกำลังฮิตนะครับกล่องสุ่มถ่ายมากไม่ได้ครับเดี๋ยว inbox มากันแบบล้นหลามเอานี้ดีกว่านะครับตู้นี้ นะครับตู้นี้ งานสวยๆนะครับ มีหัวกันดั้มด้วย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะ แล้วก็โบลี่อะโบลี่ หนวดดำนะครับงานเทพ นี่ครับป๊อปฟังโกยักษ์ทศกัณฐ์ นะครับโอ้โหวันพีซ เซนเซย่า นะครับ ตู้นี้นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่ นะครับอันนี้ตู้หมายเลขห้าสิบเอ็ด นะครับสนใจวงวงมาถามกันได้ ต่อมาตู้ห้าสิบสองนะครับ นี่ก็จะเป็นงานกุสไมใช่ไหม งานเซกาครับดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ซิล่างานกระชับปองหรืองานฉากนะ อันนี้จะตู้เพิ่มขึ้นมาใหม่ นะครับ กันดั้มนะครับหนึ่งอาวุธปืนหนึ่งต่อหก นะ แล้วก็ อันนี้เหลือแค่นี้ละบ้านอุปกรณ์ซีวาเนียน นะครับต่อมาตู้นี้ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนเดิม แต่ดราก้อนบอลไม่มีกล่องนะครับ วันพงวันพีชนะครับของแท้แน่นอน นะครับ มาจัดกันได้นะ โหละลานตาไปหมดนะครับ อ่า ตู้ไหนอีก แล้วก็อ่ะตู้นี้ก่อนดีกว่านะครับ ตู้นี้ของเยอะอยู่นะ นี่ครับ งานแม็กฟลงแม็กฟาเลน นะครับ มีกันเพียบ นะครับลองดูนะครับอันนี้ถ่ายแบบรวมๆนะ ถ้าละเอียดมากเดี๋ยวจะเวียนหัว ร้านอยู่ที่มิกจตุจักรชั้นสองนะครับหน้าห้างนะครับโซน A ขึ้นบันไดเลื่อนมาร้านอยู่ซ้ายมือเลย ขึ้นมาอยู่ซ้ายมือเลยโอ้โหนี่กำลังฮิตเลยครับพี่ก๊อตกับพี่คอง นะพี่ก๊อตพี่คองก็มานะ อ่ โรโบคอปก็มานะ นี่ตอนมันยังไม่เป็นหุ่นนะ ยังไม่เป็นไซบอร์กนะ งานเนก้าโหงานนี่ Glow in the Dark ไอแซลมอน งาน art ก็มีโหมีมั่วซั่วไปหมดนะครับอ้าวอีกหนึ่งตู้นะครับที่อิเล็กเคขามากแต่ best seller เลย เป็นงานพวกโมเดลจิ๋วเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์นะครับ เป็นเมืองเป็นอ่าสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หรืออารยธรรม วัฒนธรรมพวกนี้เยอะมากขายดีมากนะครับ ลองดูนะครับส่วนตู้ฝากนะครับ ตอนนี้ร้าน ทีเอฟบายเจ เต็มทุกตู้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ หลายท่าน inbox มาสอบถามแล้วไม่เคยได้สักทีนะครับ นี่โงกุลขี่มังกรก็มีนะครับ เยอะแยะมากมาย เยอะแยะตะแปะไก่นะครับตู้ไหนอีกอ่ะ Transformer สักหน่อยนึงนะครับ มี Transformer ด้วยอันนี้ของตู้ฝากนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ สภาพดีนะครับ แต่ท่านบอกเจไม่ขาย Transformer แล้วเหรอ <laughs> ต้องขออภัยครับ ตอนนี้กระแสมันเงียบมาก แต่ตู้ฝากเรามีอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็อิเล็กเคขาเหมือนกันนะครับ มีบาวรถถังก็มีนะครับ นี่ ส่วนตู้งานเก่าเราก็มีนะครับ นี่นะครับอ่าคือมีทุกแนวผมบอกเลยนะ มาเดินที่เนี่ยจบนะไม่ใช่เฉพาะ ทีเอฟบายเจ ครับร้านอื่นเยอะแยะก็มีนะครับ ลองดู อันนี้หน่วยพิฆาตสมาร์ทอ่ะนะครับ อุปกรณ์ครบ คนครบ หมวกครบ กระสุนครบ ขาดกล่อง ขาดคู่มือแค่นั้น ตัวนี้ สามพันห้าร้อย เห็นถามกันมาจัง สามพันห้าร้อย ครับแวมไพร์ไม่มีกล่องไม่มีคู่มือ แต่สภาพสวยๆ สติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ ครบ มีจัมโบ้ด้วยนี่นะครับ Transformer อันนี้เป็นซากอ่ะส่วนกิสแมนนะครับนี่นะครับกิสแมนส่วนตู้หน่วยพิฆาตมาผมได้ย้ายมาอยู่ข้างหลังร้านแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้จัดของเลยนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านจะมาชมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้เคลียร์ตู้เลยเห็นไหมครับ ของทุกอย่างยังอิเละเขะขาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ยังไงต้องขออภัยนิดนึงอ่ะมาอีกหนึ่งตู้นะครับ นี่ตู้ห้าสิบห้านะครับ ในตู้ก็จะเป็นพวกเซนไตนะครับส่วนใหญ่ นะครับเป็นเซนไตอ่า มีหลากหลายขบวนการนะ มีนี่ด้วยเข็มขัดไรเดอร์ด้วยนะครับ มีเข็มขัดมดแดงด้วย มีทั้งกิฟมีทั้ง อะไรก็ไม่รู้เดนอา อะไรวะ ดิเคดนะแล้วก็ สีแดงขายยกเซตเลยนะครับพร้อมอาวุธ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ เดี๋ยวผมโฟกัสหน่อยป้าบนี่นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น เซนไตไรเดอร์นะครับเซนไตไรเดอร์ ครับ เข็มขัด W ใช่ไหม W ใช่ไหม โอ๊ตนะครับ เข็มขัดชิน ตัว วี สอง มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Transformer นะครับ Transformer นะครับ ก็ยังมีอยู่นะ Transformer หลายคนบอกเจไม่มี Transformer ก็ยังมีนะ นะแต่ตัวที่มีเนี่ยน้องๆคงไม่ ไม่ค่อยเล่นกันใช่ไหม นะครับอันนี้ตู้พี่โหน่งนะครับ ลองมาชมกันนะ ของหายากก็มีนี่ม่อนโนบิตะ นะครับม่อนโนบิตะไม่แยก สี่พันห้าร้อย เพราะว่าโนบิตะหายากมากราคาค่อนข้างที่จะแพง นะครับส่วนงานฟิกมาก็มีนะครับนี่ Transformer มาเลโก้นะครับงานเลโก้เราก็มีนะครับ งานเลโก้ แต่ขายเป็นตัวนะไม่มีเป็นแบบ brick แบบเป็นกล่องๆไม่มีนะแล้วก็งานมาเวล นะครับงานมาเวล Star Wars นะครับ Star Wars แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นี่ครับการ์ดโปเกมอนนะครับแบบทำเองนะครับแบบสุ่มนะครับสุ่มละห้าสิบบาท สิบฟรีหนึ่ง สิบฟรีหนึ่งที่นี้คือเฉพาะโปเกมอนสิบฟรี promo card นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการ์ดวันพีซนะครับ สุ่มทำเอง นะครับราคาห้าสิบบาทอันนี้วันพีซจะสิบฟรีหนึ่ง นะครับสิบฟรีหนึ่งของอาจจะได้ตามนี้นะครับที่มี นี่เพราะว่าพี่เขาทำเอาไว้นะครับ นะครับก็ถือว่าคุ้มนะห้าสิบบาท นะครับถือว่าคุ้มอยู่ นะครับมีทั้งวันพีซโปเกมอนอ่านี่วันพีซก็มานะครับการ์ดเจลีกการ์ดนักบาสนะครับการ์ดนักบอล นะครับอันนี้ก็ขายดีอยู่ การ์ดโปเกมอนนะนะครับสองร้อยยี่สิบ นี่การ์ดโปเกมอนเราก็มีการ์ดดราก้อนบอลการ์ด อะไรวะ <laughs> ส่วนนี้ใบละร้อยนะครับอันนี้เขามาเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดใหญ่ดราก้อนบอลสองร้อยห้าสิบบาทนี่การ์ดวันพีซ นะครับสุ่มละสามสิบบาท ดิจิมอนก็มีนะครับดิจิมอนดิจิมอน นะครับอันนี้มี อีกหนึ่งตู้นี่นะครับ ของแร่ๆทั้งนั้นนะครับเมทัลบงเมทัลบิวอ่ะมีตัวหนึ่งแนะนำนะครับนก นะครับจากค่ายเมคทอยนะครับเลอเอลอสเอ็กซ์โซลีมนะครับจากซีรีส์ ลอสเอ็กซ์โซลีมรหัสเลอนะครับศูนย์สามเป็นนกนะครับ อันนี้นะครับ มีตำหนิอันเดียวคือนิ้วโป้งขวาหัก แค่นิ้วโป้งขวาหักนะครับนิ้วโป้งอย่างเดียวหัก ขายโคตรถูกเลยครับ คุณไปให้หมอม่อนต่อนิ้วให้ก็ได้ ตัวนี้นะครับขายแค่ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ฟังไม่ผิดนะครับแค่นิ้วโป้งเศษอยู่นะครับเศษอยู่แค่นิ้วโป้งนี้หักไป เหลือแค่ หนึ่งพัน บาทโคตรถูกเพราะว่าถ้าซื้อใหม่ตัวไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับซีรีส์นี้ Lost Extreme อันนี้เป็นเลอศูนย์สามนะครับเจ้านก นะครับสวูป ส่วน เอ็ม ดี แอล เอ็กซ์ เราก็มีครับเมกะทอน หรือตัวนี้ก็มีนะครับ เอ เค เอ Diff นะครับตัวนี้มีนะครับ มันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ตัวนี้มีนะหลายท่านถามหามา อ่ะงาน Final Fantasy นะครับก็มี แล้วก็งาน Cat นะครับงาน ไอ คิว ที่เป็นนั่นนะ Lucky Cat นะครับตัว ไดจูจินนะครับตัวนี้ก็มี ของเต็มกล่องของใหม่ สองพันห้าร้อย นะครับ ลองดูนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มอย่างเดียวนะร้านผมอ่ะอย่างอื่นก็มีนะแต่ตอนนี้มันเป็นตามกระแสครับ นะครับเป็นตามกระแสอ่ะอีกหนึ่งตู้อ่ะตู้การ์ด ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ การ์ดนักบอลนักบาสเบสบอล นะครับมาชมกันได้ลดจากป้ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ นะครับคริสเตียโนโรนัลโดตอนอยู่แมนยู นะครับพี่บัง พี่บังไปยังวะซาร่าไปแล้ววันนี้ของผมชอบมากสมัยนักบอลนะครับ อาเล่นะครับอเล็กซานเดอร์อ่าอเล็กซานเดอร์เดลเปียโรนะครับ หนูเดลหนูเดล นะครับจากยูเวนตุสเดลปีเอโร อ่าแล้วก็มีการ์ดเยอะแยะมากมายนะครับลองมาดูกันลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะครับ มีเยอะแยะครับ พี่เจชนาทิพย์สงกสินเราก็มีนะครับนี่ นะครับ เยอะแยะอ่ะพี่บังอยู่นี่นี่โมซาร่านะครับโมซาร่า โมซาร่านะครับ โอ้ยพี่เควินเดอะบอยก็มี มีเยอะแยะครับ ลดจากป้ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันนี้อันนี้ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดเหมือนแวตเลยนะครับนี่งานแรงครับดราก้อนบอลจับรางวัล ลองดูนะครับอันนี้ตู้หมายเลขยี่สิบสาม นะครับ นักเรียนนายร้อยนะครับโมโมทาโร่ นะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อพวกซามูไรไหมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นอยู่ร้านตัวเองยังไม่ค่อยเห็น <laughs> นะครับ ของเยอะแยะ เกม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 บอยคัลเลอร์ไปแล้วนะครับ อ่ะส่วนอีกหนึ่งตู้อันนี้ก็จะเป็นตู้หมายเลขยี่สิบสี่เน้นดราก้อนบอล แล้วก็คีนิกูแมน ชมนะครับชม รีบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา <laughs> ไม่ใช่รีบทำคลิปก่อน วันนี้อาจจะสั้นๆนะครับยังไม่ยาวมากสักประมาณยี่สิบกว่านาที นะครับใครสนใจมาได้เลย ที่มิกจตุจักรร้าน ที เอฟ บาย J นะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์นี้ไม่หยุดเลยนะครับเปิดทุกวัน นะครับไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวัน ครับ โห จำจำนะครับ โอเควันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว อ่ะลาไปจากลาไปด้วยเจ้า Optimus Jet Power ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมทำคลิป อีกหนึ่งร้านฝั่งพี่เต้ให้นะครับ แล้วก็ท่านใด อย่าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ช่องหน่อย นะครับไปแล้วครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวรออัปเดต คลิปต่อไปโอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย